โอเคนะครับอยู่กับผมนะครับ Ballnykung นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Stand Online นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีการจัดทัวร์นาเมนต์เพื่อแข่งแย่งชิง ดีโอแล้วก็ของที่อยู่ขอบสนามนะครับ โอเค เดี๋ยวราวแรกเลยนะครับราวแรกก็จะเป็นรายชื่อรายชื่อผู้ใช้ Stand ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะขึ้นภาพให้ดูโอเคนะครับ หลังจากที่เราดูมาแล้วนะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ ก็ผู้แข่งจะมีประมาณ สอง สี่ หก นะครับ หก คนนะครับ เดี๋ยวเราจะจับคู่แรกเลย เราจะ random คู่นะครับ เริ่มแรกเป็นคนนี้นะครับ โอเค มุกขิงซาซานะครับ แอนบาโน่นะครับ โอเค สองคนนี้ก็จะใช้ Stand อะไรก็รอดูเลยครับ โอเคนะครับ สำหรับราวแรก เริ่มเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ระหว่าง ระหว่างฮิยาและ เค ซี อาร์ นะครับผม ฝั่งนี้มี Y Gap นะครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้นะ แต่วันนี้ยูนี่ไปแล้วครับสำหรับ เค ซี อาร์ ของบาโน่นะครับ ดูดแอร์ซักเข้าไป แต่ฮิยาหลบได้ทุกดอกเลยนะ ฮิยานี่ค่อนข้างโกง แต่ว่าไม่มีมุกเข้าใกล้เขาเลยนะครับ เขาก็น่าจะยูนี่เรื่อยๆนะครับ สองคนนี้ โอเคนะครับ แข่งไป โอเค ดู โอเคครับผม ตอนนี้ฮิยา โอ้โห ฮิยาตี เอ่อ ฮิยา เอ่อ เค ซี อาร์ ของบาโน่ตีฮิยาไม่เข้าเลยนะครับ ฮิยารอดได้ทุกดอกเลย ตอนนี้ตี อื้อหือ แลกกัน โอ้โห บาโน่ค่อนข้างเจ็บหนักเลยนะครับ แต่ฮิยาก็ถึกใช้ได้นะครับ แต่ว่าเสียดายที่ว่าสกิล F เขาไร้ประโยชน์ไปหน่อยสำหรับการแข่งขันนี้นะครับ การแข่งขันเดี๋ยวกติกาก็จะขึ้นตาม อ่า ขึ้นให้ดูนะครับ โอเค ใครเว้นมาใส่ว่าไอ้เกียร์ต้องโดนสักทีละอย่างเงี้ยผมไม่ขอโทษในคำหยาบนะครับ ฮิยาใช้โอเวอร์ไดไม่โดนนะครับ โดนทุกดอกเลยนะครับเมื่อกี้ คิงกิมสันใช้ อ่า ช็อปโดนทุกดอกเลย จังหวะนี้ใช้ฮามอนโอเวอร์ไดไปแล้ว ใช่หรือเปล่าผมขอโทษนะครับ เปิดฮามอนแล้วยูนิ เข้าทุกดอกเลย ฮิยาต่อยไม่โดนเลยนะครับ แพ้แพ้ระยะทางนะ เพราะว่า แต่ถ้าโดนนี่ก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับฝั่งบาโน่นะครับ สำหรับฝั่งฮิยานี่ก็ไม่มีมูฟเข้าใกล้เขาเลยนะครับ เพราะจังหวะนี้เกือบโดนแล้ว จังหวะนี้ค่อนข้างสูสีเลยครับเลือด ว้าว โดนเอ่อฮาร์มันของฝั่งบาโน่นะครับ ติดไฟด้วยอีคีดอกเนี้ย ฝั่งบาโน่ฝั่งบาโน่ยังไง ชอบอีกไหมมียูนี้หรือเปล่า จังหวะนี้ ดูเชิงไปก่อนรอเลือดฮิวแล้วชอบชอบ หัวเกือบแตกนะครับจังหวะนี้ ยูนี้มาอีก เหยียบตีนก็ตายแล้วครับจังหวะนี้จริงๆ แล้ว เค ซี อาร์ เดินเข้าใส่แล้วจังหวะนี้จะยังไงฮาร์มอนโดนดูดโดนดูดแล้วต่อได้ ยังไง อือก็ชนะไปแล้วนะครับสำหรับฝั่ง เค ซี อาร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปเลยครับผมเรามาต่อแมตช์ที่สองสำหรับ เค ซี อาร์ และเฮย่านะครับ โอเค คู่นี้ แล้วเฮย่าหลบไม่ได้สักดอกเลยจังหวะนี้ แล้วช็อปไปอีก บาโน่เข้าไปรับ ฮาร์มอนเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าไม่เจ็บเลย แล้วโดน จังหวะนี้เกือบหนึ่งส่วนสี่ของเลือดเลยนะครับ แล้วโซล่าไม่โดนนะครับ ดูเหมือนฝั่งฮาร์มอนนี่จะรีบไปหน่อยนะครับสำหรับฝั่งเฮยาจะรีบใช้ skill ไปหน่อยแต่ว่าค่อนข้างถึกเลยเพราะว่า dodge ได้มันมี skill dodge นะครับของเฮยา แล้วบาโน่เปิดฮาร์มอนไปแล้วจังหวะนี้จะใช้ยูนี้หรือเปล่า แล้วช็อปไปอีกนะครับ แล้ว แล้วใช้ยูนี้ตอนที่เขาใช้ skill ด้วยนะครับสำหรับฝั่ง เค ซี อาร์ นะครับ แต่นี่ก็ แลกกันไปนะครับครึ่งๆนะ แล้วอื้อหือรีบเกินไปหรือเปล่าสำหรับฝั่งเฮย่าแล้ว แล้วเข้าไปรับ damage เขาเต็มๆนะครับเหมือนเหมือนเฮย่าคิดถูกแล้วนะครับที่ทำอย่างนั้น เพราะฝั่ง เค ซี อาร์ นี่ค่อนข้างโลกเลยทีเดียว โอเคครับดูดมาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเปิดเฮย่าเปิดฮาร์มอนมา แล้วเข้ามารับ damage อีกแล้วนะครับสำหรับฝั่งบาโน่นะ เดี๋ยวยูนี่ไป ครึ่งๆนะครับจังหวะนี้ แล้วจับไม่โดนนะครับทางมันก็ต่อยไม่โดนเหมือนกัน ฝั่งของ ฮิยานะครับจะรีเลือดเร็วมากนะครับตอนนี้สีเขียวแล้วเมื่อกี้สีส้ม ถ้าบาโน่ไม่ทำอะไรนี่ ก็น่าจะแพ้นะครับ แล้วชกไปจังหวะนี้ ฮิยาก็เจ็บอยู่นะครับแล้วโดน แล้วโดนหนึ่ง combo น่าจะตายนะครับ แล้วชกไปแล้วเขาหลบได้อีกนะครับสำหรับฝั่งฮิยา โหลาไปแล้วแล้วยูนี่มา
刻むぞ血液のビート、サンライトイエローオーバードライブ。
ไม่เจ็บเลยนะครับสำหรับฝั่งพี่ขิงนะ แล้วแตกไปแล้วนะครับผู้ชนะก็เป็นฮิยานะครับร้านเราเมื่อกี้ก็เป็นบาโน่นะครับ โอเคนะครับเหลืออีกหนึ่งราวนะครับดูว่าใครจะชนะนะครับโอเคนะครับต่อเลยครับสำหรับฮิยาและ เค ซี อาร์ นะครับโอเคสาม สอง หนึ่งเริ่มครับผม โอ้โหจังหวะนี้จบไปแล้วหลบได้สองดอกเลยนะครับโดนแค่ดอกเดียว บาโน่รู้สึกว่าจะใช้ อยู่นี่รักษาระยะห่างนะครับเพราะว่าถ้าใช้ใกล้ๆมันแรงก็จริงนะครับแต่ว่าฮิยานี่จะโดดเข้ามาใส่เลยนะ แล้วเข้าไปรับ damage แต่ว่าคุ้มนะครับสำหรับการติดครั้งนี้ แล้วใช้ดูเหมือนฮิยาก็รีบไปนะครับวันนี้ แล้วบาโน่ก็พยายามเดินใกล้ๆนะฮะเพื่อให้ <laughs> ฝั่งฮิยาใช้ skill หรือเปล่าแล้วเข้าไป chop ไม่นะ ตัดเพลินๆเลยพูดแน่นอน นี่ราวที่สองแล้วนะครับถ้าใครแพ้ก็ชิงกันต่อไปเลยถ้าใครชนะนี่ แล้วเข้า trade นะครับรู้สึกว่าจะไม่คุ้มนะครับสำหรับฝั่ง เค ซี อาร์ แล้วอยู่นี่ แล้วหลบไม่ได้สักดอกเลยนะครับ หลบได้ดอกหนึ่ง แล้ว chop ไปอีกหลบได้สามดอกเลยนะครับจังหวะนี้ ดูเหมือนตอนนี้ เค ซี อาร์ จะได้เปรียบขึ้นมานิดนึงนะครับนิดเดียวจริงๆนะ ว่าฝั่งฮิยาเขาฮีรีเลือดไปแล้วเข้าไป trade เข้าไป trade อีกแล้ว ตอนนี้ฝั่งของ เค ซี อาร์ และฮิยารู้สึกว่าเลือดจะเท่ากันแล้วนะครับ เค ซี อาร์ เปิดแล้ว ซันไดไม่โดนแล้วโดนจับไปนะครับหลบได้สองดอกเลย ซันไดไม่โดนนะ ผมเรียก skill ผิดขออภัยนะครับ chop chop ตอนนี้บาโน่ได้เปรียบแล้วนะครับแล้วก็ chop อีก แล้วก็โดนหรือเปล่าไม่โดนนะครับรู้สึกว่าจะไม่มีพลังงานมอนแล้ว chop ไปอีกแล้วก็โดน ตอนนี้เลือดของฝั่งฮิยาเหลืองแล้วนะครับสีสีเหลืองละนิดนึง แล้วบาโน่จะทำไงครับ เฮียก็วิ่งหนีเพื่อจะฮิวตัวเองนะครับ แล้วก็หาจังหวะที่จะเข้ามา โอ้ดูดิเฮียแป๊บเดียวจะเลือดเหลืองแล้วอ่ะ แล้วโดนช็อปไปสีส้มแล้วนะครับสำหรับเลือดเฮียจังหวะนี้ แล้ว เค ที อาร์ ก็ปิดเอ่อปิดน้ำมันไปนะครับ แล้วก็ยูนิไป ตอนนี้บานุเลือดเขียวแล้วดูดเข้ามาเฮียจะใช้ skill ได้หรือเปล่า แล้วโดนจับไปบานุก็โดนเหมือนกันครับเอ้ยเฮ้ยโดน full combo หรือเปล่า อือหือถ้าโดนหมัดนี้เข้าไปผมบอกเลยว่าเจ็บหนักนะสำหรับฝั่ง เค ที อาร์ แต่ตอนนี้ฝั่งแล้วบาโน่ตอนนี้ได้เปรียบจัดๆเลย เหยียบเท้าก็ตายแล้วอ่ะจริงอ่ะ <laughs> ดูดดูดโดนหรือเปล่า ไม่โดนนะครับ โอเคโดนแต่ว่าจังหวะนี้ อือหือเฮียยังไงเฮียเลือดแดงแล้วนะเลือดโลจัดๆเลย บาโน่ก็ต่อยไปต่อยไป ตอนนี้โอ้โหเฮียดูดิครับทุกคน บาโน่คือต้องแบบต่อตลอดนะไม่งั้นฝั่งของ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้โหแล้วโดนซันไดเข้าไป เจ็บหนักเลย แล้วใครตายใครตายบาโน่แตกหรือเปล่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ เกมนี้เผ็ดเพราะมีเกมพลิกนะครับ โอ้ my god จี จี ครับผม
Living a golden experience. My life too lit.